สวัสดีค่ะ เจ๊จ๋าลพบุรีนะคะ เป็นหัวหน้าคิว เจ๊จ๋าลพบุรี มีอาชีพวิ่งขนส่งสินค้าจากตลาดไทยไปภาคอีสานค่ะ แล้วก็เริ่มต้นที่ที่ได้มาทำตรงนี้นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนครอบครัวทำอาชีพขายแตงโม ขายผลไม้ แล้วก็เลยต้องช่วยกันขับรถส่งจากสวนมาที่แผงค่ะ แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนมาลองดูมาลองล่องดูค่ะลองเปลี่ยนเปลี่ยนแนวมาเป็นขับไปตามต่างจังหวัดบ้าง เพื่อที่จะได้ไปเที่ยว แล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้เจอสิ่งต่างๆ ลองเปลี่ยนจากการบรรทุกแตงโมลองมาบรรทุกอย่างอื่นบ้าง อย่างเช่นอย่างนี้ปลาร้าค่ะ ลองท้าทายดูว่าการบรรทุกน้ำเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วก็จะได้รู้ว่าเราทำได้หรือเปล่า เพราะคำดูถูกค่ะ เคยโดนดูถูกโดนแบบหัวเราะว่าทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพิสูจน์ใจตัวเอง แรก ๆก็กลัวค่ะ แต่พอได้ทำแล้วมันสนุก สนุกแล้วก็ชอบแล้วก็กลายเป็นรักอาชีพนี้แล้วก็รักการแต่งรถด้วยค่ะ การขนส่งนี่อุปกรณ์เสริมของรถเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะคะ อย่างแหนบอย่างช่วงล่าง อย่างคอกแล้วก็อย่างล้อมีมีความสำคัญแบบมากๆเลย เพราะว่าเราต้องบรรทุกหนักแล้วก็ช่วงล่างแล้วก็บรรทุกหนักอย่างรถจ๋าเนี่ยขั้นต่ำนี่ก็สี่ตันห้าแต่มากๆก็คือหกตันแต่ต้องเป็นระยะสั้นถ้าระยะยาวเนี่ยอันตราย แต่ว่าของจ๋าเนี่ยจะใส่ส่วนมากก็สี่ตันห้าไม่เกินนี้ วิ่งระยะทางประมาณห้าร้อยโลถึงหกร้อยโลไม่เกินนี้ค่ะแต่แต่เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับรถเราแล้วก็สวยที่สุดถูกใจที่สุดสิ่งแรกเลยคือสีสวยสะดุดตาแล้วก็มีลายให้เลือกเยอะค่ะแล้วการการใช้ล้อแม็กเนี่ยข้อดีของเขาก็จะมีความร้อนของเขาระบายได้ดีแต่ที่ถูกใจเลยคือลายเยอะสีสวยแข็งแรงจ๋านี่พาลูดหลุมตลอดทุกคนจะรู้เลย เอฟ ซี เจ๊จ๋าเนี่ยคือเจ๊จ๋านี่ตกหลุมทุกหลุมแต่เขาก็ยังอยู่กับจ๋าแบบโห โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะความแตกต่างระหว่างล้อแม็กกับกระทะนี่สำหรับจ๋าจ๋าคิดว่ากระทะนี่ความร้อนมันจะเยอะกว่าแต่ล้อแม็กเนี่ยคือก็ระบายความร้อนได้ได้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าใครเน้นสวยหรือว่าเน้นเท่แล้วก็ใช้งานได้ดีก็ต้อง Cosmis ค่ะลายเยอะมีให้เลือกเยอะและราคาก็ไม่แพงด้วยสามารถจับต้องได้ถ้าจะติดตามเจ๊จ๋าลพบุรีก็ที่ Facebook ได้เลยค่ะชื่อเจ๊จ๋าลพบุรีเลย TikTok ก็เหมือนกันค่ะถ้าใครเป็น เอฟ ซี เจ๊จ๋าจะรู้ว่าเจ๊จ๋าเนี่ยไลฟ์สดทุกวันเวลาบรรทุกของแล้วก็ฝากฝากไว้ด้วยนะคะฝากล้อ Cosmis ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยใช้ดีจริงราคาไม่แพงจับต้องได้แล้วก็มีลายให้เลือกเยอะมาก